สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ฮีโร่มีงาน มาให้เพื่อนๆ น้องๆทุกคนนะครับที่ที่ที่กำลังหางานกันอยู่นะครับ วันนี้เป็นบริษัท castem นะครับ วันนี้ อยู่ตรง แยกไฟแดง ตลาดลาวนะครับ มีการประกาศรับสมัครงานนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าเราจะเป็นตลาดลาวนะครับ แยกไฟแดงตลาดลาวเลี้ยวซ้ายจะไปดอนหัวฬ่อ ออกมาทางขวาจะไปทางปั๊มปตทนะครับ เมื่อรอบที่แล้วที่ผมว่าบริษัท ที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมเคยมาผมถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้นะครับบริษัท castem นะครับ คุณสมบัติเพศชายอายุ ชายหญิงนะครับอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปนะครับ มีความขยันอดทน สามารถปฏิบัติงาน ตามกฎระเบียบของบริษัทได้ไม่เลือกงานสามารถเข้ากะได้นะครับ สวัสดิการก็จะมี ค่าแรงขั้นต่ำนะครับสามร้อยสามสิบหกบาทต่อวันนะครับ เบี้ยขยัน สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เบี้ยขยันรายปี สี่พันถึงหกพัน บาทต่อปีนะครับ ค่ากะดึก ห้าสิบ บาทนะครับค่าอาหารกะดึก สามสิบห้า บาท ฟรีค่าอาหารกลางวันนะครับมีรถรับส่งนะครับ โอ ที วันละสามชั่วโมง ของขวัญจากบริษัทประจำปีใหม่นะครับได้ทุกคนนะครับ เอกสารก็จะมี เปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีนะครับ ทำงานในห้องแอร์มีประกันกลุ่มประกันสังคม มีงานเลี้ยงประจำปีท่องเที่ยวประจำปี sport day นะครับหรือว่าการแข่งขันกีฬาประจำปีนะครับแล้วก็โบนัสประจำปีเงินช่วยเหลือต่างๆนะครับ สามารถมาสมัครได้นะครับเนี่ย เงินดีนะ บริษัทรับเองไม่ผ่านซับนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายบุคคล อยู่ที่เจ็ดร้อยทับสี่สี่แปดหมู่ที่หกตำบลดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ หรือสอบถามข้อมูลตามนี้นะครับ เป็นบริษัท ที่ทำเกี่ยวกับ น็อตนะครับ ฝั่งฝั่งนี้จะไปเฟสสี่นะครับตรงนี้จะจะเรียกว่าเฟสสี่นะครับ ถ้า ถ้าเรามองย้อนย้อนกลับไปฝั่งนี้ก็จะเป็น แยกไฟแดงนะครับ แยกไฟแดงดอนหัวฬ่อ นะครับ ทางนู้นถ้าถ้าเลี้ยวขวาไฟแดงไปก็จะไปโตโยต้านะครับโรงโรงงานใหญ่ๆเนาะ ถ้าฝั่งซ้ายก็จะไปวัดดอนนะครับถ้าตรงไปก็จะไปทางซอยเป๊ปซี่นะครับ นี่ก็เป็นอีก โรงงานหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งโรงงานเขาจะมีอยู่สองสองโรงนะครับ โรงโรงที่เห็นโน้นฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงสร้างใหม่นะครับ สวยนะ ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับเนี่ย เป็นโรงงานสร้างใหม่เลยนะครับ ฮีโร่จะต้องข้ามถนนก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า โรงงานน่าสนใจมากขนาดไหนนะครับ นี่นะครับภาพเต็มภาพเต็มๆของโรงงานนะครับ บริษัทสวยนะครับ บริษัทเก่าจะเป็นอยู่ฝั่งนี้นะครับ โดยปกติจะมีสมัครงานรับสมัครงานอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ตอนนี้เขาเปิดบริษัทใหม่ เป็นบริษัทตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอย่าช้านะครับ รีบมาเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ รับ รับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่ยังไม่รู้ข่าวสารด้วยนะครับ เผื่อ น้องๆท่านใดที่ได้งานจาก ที่ฮีโร่ถ่ายลงไปนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ ถ้าได้งานจากคลิปของฮีโร่นะครับก็คอมเมนต์ฝากบอกกับฮีโร่ด้วยนะครับว่าได้งานจากคลิปของฮีโร่นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากครับโรงงานอย่างนี้ตั้งอยู่ที่นิคมอมตะซิตี้นะครับชลบุรีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับงานหน้ามีรออยู่นะครับ